2 1 2 1 2
ฟ้าเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรา
โห คุณแรงเยอะมาก
อ๋อผมเผลอครับที่บ้านผมกินข้าวเหนียว
สมคือจะไปพันดีพันข้าวเหนียวดี แล้วคุณ
<laughs> ฟันข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ไปตีรถทำไมเนาะเดี๋ยว ใช่ใช่
4:35แล้วอ่ะจะ40 แล้ว
อืม มันสายหรือยังล่ะ
ลองเข้าสายป่ะ ยังมันสายเขาบอกว่าสาย4:40นี่ไงสายแล้ว
สายแล้วเหรออ๋อ
เข้าไหมอ่ะ
ทำไมไม่เป็นเราจะรอให้มันสายทำไม
<laughs>
อ๋อ
ไปแล้วเดี๋ยวพี่
รอให้มันสายเพื่ออะไร
<laughs> ก็อยากท้าทายอำนาจมืดไง
ร้านอยู่ไหน โอ้ เฮ้ยอะไรวะอะไร
เอ้า
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยว
เฮ้ย
โอ้
อะไรวะ
อ่านมาหลายเทค ใช่ค่ะ เขาดูแปลกๆจังเลยเนาะ
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวให้เข้าหมดสติ๊กเกอร์ก่อน
เทคใหม่ไหม
กูเห็นซูเปอร์แมนนี่เฮีย เขาให้มาหลายเล่มเลยอะ เอาสักเล่มไหมอ่ะ
โอ้
แล้วแต่เรามาคุยกันในร้านดีกว่าป่ะ จะ เฮ้เฮ้ เฮ้ โอ้ยฝนตกแล้วเข้าบ้านดีกว่าฝนตกแล้วเข้าบ้านดีกว่า
โอ้
เฮ้
เอ้ย ปรากฏการณ์อะไรวันนี้ คุณเหนื่อยแล้วคุณเหนื่อยแล้วพวกฝนตกแล้วก็หยุดนะ
ไม่ทางเข้าอยู่ฝั่งนี้มันต้องเดินเข้าข้างหลังนี้เว้ยจริงอะ เหมือนว่าเขามีกฎให้เราอ่านด้วยนะ ไม่รู้ว่ากฎอะไร
ฮัลโหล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 ได้ยินไหม
โอ้
เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อีกแล้วอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว
หลังบ้านกำลังวุ่นอยู่แป๊บนึง
อะไรวะเนี่ย
พี่โบ๊ทอยู่ไหนอะพี่โบ๊ท
ฮัลโหล ได้ยินผมหรือเปล่า
ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินฮัลโหล
ไอ้
ทำอะไรกันอยู่อะครับ
ไม่รู้เหมือนกันเลย
ไม่รู้
สมองคิดไปหมดแล้ว
ไม่คือผีอะพยายามไล่พวกพี่ไปให้ถึงจุดเว้ยพวกพี่วิ่งแบบผ่านจุดไปตลอดเลย
จุดไหนอะ
ใช่มันอยู่ตรงเนี้ยเองแค่วิ่งแบบลากลงไปตรงนู้นอ่ะไอ้ถนนให้มันสุดสายอ่ะพี่
สายไปนู้นเลยนะ
พี่ไปไม่เคยสุดสายอ่ะเออ
ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เอ้ยถามไม่ได้
ผีพยายามไล่อ่ะผีก็เหนื่อย
ผีเหนื่อยผีเหนื่อยแล้ว
แล้ว แล้วมันหลุดตรงอะไรรู้ป่ะ
มันงงเว้ยมันงงเลย
โบ๊ทอยู่ไหนอะหลุดตรงเนี้ยพี่โบ๊ทอยู่ไหนอะคราวนี้เอ้าหายไปไหนแล้วพอเงยขึ้นไอ้เหี้ยอยู่ข้างบนหัว
เออ
หลุดเลย
นี่มันอยู่ฝั่งนี้มันอยู่ฝั่งนู้น
มันอยู่ฝั่งนู้นเลยเหรอ
เอออยู่ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เอาเลยครับ ตอนนี้ก็ฉากฮาๆก็จบไปแล้วนะครับผมนะ ผมก็ขอขอบคุณสำหรับทีมงานนะครับผมที่มาเล่นด้วยกันแล้วก็ทำให้มีความฮาเกิดขึ้นมานะครับผมก็ซึ่งว่า ผมนั้นอัดคลิปนี้ก็ไปนานอย่างมากนะครับ ก็ คือแบบว่ามีแต่เรื่องขำๆทั้งนั้นเลย ไม่มีความเครียดเลยครับผมแต่ใช้เวลานานมากในการอัด นะครับผมก็อย่าลืม แล้วก็แชร์ด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณจาก FA จากเอ็กมินไข่ม้วนนะครับบ๊ายบายจุ๊บบุ๊บ